สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาว ราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ดวงรายเดือน กุมภาพันธ์ 2567 จะใช้ไพ่พระพิฆเนศไพ่ทำขวัญแล้วก็มีลูกเต๋าด้วยนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ฉะนั้นแล้วดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็การรับชมรับฟังขอให้ใช้วิจารณญาณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ไพ่ พระพิฆเนศก่อนนะ เจ็ดเหรียญ The Hangman คิดจะทำอะไรหรือรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวจะมาโดยไม่ทันตั้งตัวแหละ Chariot ที่ผ่านไพ่ Chariot ไพ่ประจำตัวคุณเลย The Death ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นราศีที่แบบว่าคล้ายๆกับ ถ้าอีกในหนึ่งนะ มีความ แข็งนอกแต่อ่อนใน คือภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็งมาก นะ แต่ภายในไม่ได้หมายถึงว่าอ่อนแอนะ แต่คล้ายๆปูอ่ะ คุณเคยเห็นปูไหม ข้างนอกคือแข็งมาก กระดองแข็งมาก แต่ภายในคือเนื้อมันหวาน ทีเนี้ยบางทีแล้วบางคนอดทนต่อสิ่งต่างๆ จนคนรอบข้างมองว่าเฮ้ยคุณเก่งคุณแกร่งมาก แต่ไม่รู้เลยว่าภายในใจมันมีความ เหนื่อย ความท้อแท้ ความแบบทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งในบางคนจะ คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณคิดมากกับในเรื่องของคำพูด แต่คุณก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่เป็นไรช่างมัน แต่ในใจอ่ะมันเสียใจอ่ะกับคำพูดของคนหรือกับการกระทำของคนแบบนี้ด้วยก็ได้ คุณเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวมากๆ หากใครมีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะจะเป็น The Bag ก็คือแบบเหมือนกับจะเป็นดูแลทุกๆคนนะ หรือบางทีไม่ใช่คนในครอบครัวก็คุณก็ต้องดูแลแบบนี้เหมือนกัน มีการทุ่มเทอะไรบางอย่างแหละผ่านบททดสอบในชีวิตในเรื่องของความอดทนค่อนข้างที่จะสูงมากๆเอาจริงๆแล้วอ่ะจะมีภาวะหลายๆอย่างมันจะมีไม่เป็นไปดั่งใจสักเท่าไหร่พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่จะบอกว่าต่อจากนี้ไพ่แปดไม้เท้าอ่ะถ้าเกิดเป็นไพ่ อันนี้เป็นพระพิฆเนศแบบเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆนะคะ พระพิฆเนศ กำลังมาประทานพรความสำเร็จให้กับคุณนะความสำเร็จสิ่งที่คุณทำอ่ะบางทีแล้วจะใช้คำว่า หล่นโชคหล่นลงมาจากฟ้าทับคุณแต่ว่า สิ่งนั้นน่ะเหมือนเป็นของขวัญ สิ่งนั้นเป็นของแบบ ของที่เป็นของคุณของที่คุณ อดทนเพียรพยายามทุ่มเทอะไรมาบางอย่างเจ็ดเหรียญในที่ตอนนี้คุณแบบ เอาจริงๆแล้วอ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องที่จะต้องระวังนะคะเราไม่ดูดวงแบบขายฝันมากเกินไปนะ ให้เรามาระวังในเรื่องของ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในที่นี้หมายถึงว่า ก่อนที่จะซื้ออะไรซื้อด้วยความยั้งคิดนิดหนึ่งอย่าซื้อด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือแม้กระทั่งในตอนนี้คุณคิดที่จะลงทุนอะไรอยู่แต่มันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีสักเท่าไหร่นะคะที่แบบเป็นการลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หุ้น หรืออะไรที่มันเป็นการเสี่ยงอ่ะจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งแบบ ลงหมดหน้าตักอ่ะ ลงทุนหมดหน้าตักอย่างนี้ก็ไม่ควรเพราะมันจะไปเลยนะคะให้ค่อยๆไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยให้ค่อยๆลงทุนนะขยับขยายนะคะ มาแล้วในเดือน กุมภาพันธ์2567ขอให้ไพ่พระพิฆเนศ ชี้นำชาวราศีกรกฎนะคะ9ดาบ6เหรียญ Temperance ให้รู้จัก delete พลังงานด้านลบออกไปจากตัวบ้าง ระวังความเก็บทุกเรื่องมาคิดเก็บทุกเรื่องมาใส่ใจหรือคิดว่าปัญหาที่คุณเจออยู่มันไม่มีทางออกมันมีทางออก คุณสามารถขอความช่วยเหลือได้หรือจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณทีนี้ไอ้ตรงหรือหลังเนี่ยให้คิดดีๆเพราะ จะนำเรื่องเครียดมาให้โดยเฉพาะการค้ำประกันใคร หรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องคิดก่อนว่าเราช่วยไปแล้วเราเดือดร้อนภายภาคหน้าไหม นะคะ Temperance สถานการณ์ภายนอกมันจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วแต่คนนะแต่ เปลี่ยนแล้วอะ จากตามหน้าไพ่ขอขยาย Temperance หน่อยนะคะ เปลี่ยนแล้วดีขึ้นแต่ตัวคุณจะค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะกังวลนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำอะไรเพิ่ม สร้างรายได้พิเศษเพิ่ม ให้ดูสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ และเพิ่มพรแสวงเข้าไป พรสวรรค์จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ลงมือถ้าเราไม่เรียนรู้และลงมือทำ บางทีไม่สำเร็จ ในครั้งนี้ก็สำเร็จในครั้งหน้ามา ลองใช้คำนี้ดูค่ะ ไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่โอเคสำเร็จแล้วได้ทำแล้ว ทีนี้ไพ่8เหรียญน่ะ เอาจริงๆแล้วอยากให้คุณโฟกัสในสิ่งที่ คุณทำได้ดีก่อน หรือคุณมีความรู้ความสามารถหรือเชี่ยวชาญในตรงนั้นแล้วจะไม่นำพาเรื่องเครียดมา แต่สิ่งที่ต้องระวังนะ คือคุณเป็นคนใจดีชาวกรกฎเอาจริงๆจะเป็นคนแบบ ใจดีมาก ให้ดูเลือกคนที่คุณจะช่วยเหลือหน่อยนะ หมาแมวอย่างเงี้ยก็ได้ มูลนิธินะคะ ถ้าจะช่วยจริงๆ จริงๆปัญหาที่คุณเจออยู่ที่คุณคิดไม่ตกอ่ะ บางทีวิธีการแก้ปัญหามันอยู่แค่ปลายจมูก แค่คุณลองลุกขึ้นเปลี่ยนวิธีการ ถ้าไพ่9ดาบในไรเดอร์เวทคุณสังเกตผ้าห่มเตียงไหม เขาจะเป็นผ้า น่าจะเป็นผ้าห่ม มันจะเป็นฤดู ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ปัญหามันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป หากใครตอนนี้ถ้าเป็นไพ่9ดาบ ถ้าไพ่ถามในเรื่องของความรักก่อนก็ได้ บางทีแล้วอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้เจอ คู่ที่คนที่ทิ้งคุณไป คนที่ทำคุณเสียใจ โอเค ในตอนนี้คุณอาจผิดหวังเสียใจเจ็บปวด แต่เขาไม่ได้เป็นคู่ถาวรแบบคู่ที่จะอยู่กันไปยันแก่ยันเฒ่าอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งการปลดล็อกตัวคุณจากการแบกรับปัญหาอะไรหลายๆอย่างซะด้วยซ้ำนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานการเงินบางทีแล้วเราอาจจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง Temperance คือไพ่แห่งการเรียนรู้นะ ซื้อคอร์สเรียนอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณสนใจแบบเนี้ยก็ได้เป็นการลงทุนให้กับตัวเองอ่ะ แบบเนี้ยลงทุนได้นะคะ5เหรียญ ขอขยาย5เหรียญนะคะ 10ถ้วย โอเค อาจจะมีในเรื่องของภาวะค่าใช้จ่ายในครอบครัว แต่รู้สึกว่าใช้จ่ายไปแล้วมันเป็นความสุขกับคุณอะ บางทีแล้วอะ คุณหมดเงินไปกับอะไรแบบเนี้ย ดูมีความสุข 5ไม้เท้า 5ไม้เท้า ปัญหาความยุ่งยาก โอเค อาจจะมีการใช้เงินในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาภายในครอบครัวด้วยนะคะ แต่เคลียร์แล้ว เกิดความสุขเกิดขึ้น ไม่ใช่ทุกข์กว่าเดิม ขอบทสรุป โอเค จากตามไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่พระพิฆเนศ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ตัวคุณน่ะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น พยายามจัดระบบจัดระเบียบในชีวิต ลองวางแผนว่าเวลานี้เราทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะ คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยความคิดไอเดียสร้างสรรค์ นะ คุณมีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็คุณเป็นคนที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมาตลอด ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ จากตามหน้าไพ่โอเค คนเรามันจะมีแบบปัญหาเข้ามาบ้าง แต่จะไม่หนักเท่าที่ผ่านมานะ เพราะเอาจริงๆอ่ะ ไพ่5ไม้เท้าหรือไพ่5เหรียญเนี่ย บางทีแล้วว่า อย่างเช่นไพ่5เหรียญก่อน บางทีแล้วเราไปโฟกัสแต่สิ่งที่ มันไม่ได้เอื้อความสุขให้กับเรา เราก็จะเจอแต่ความทุกข์ แต่เราลืมมองสิ่งรอบข้างเลยว่า สิ่งรอบข้างตัวเราในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบางทีมองง่ายๆเลย ห้องนอนเตียงนอนเราห้องน้ำเราห้องที่เราอยู่อาศัย สิ่งนี้สร้างความสุขสร้างความสะดวกสบาย คือบางทีเราไปละเลยสิ่งที่มีอยู่อะ นึกออกใช่ปะ ทีนี้ไพ่ถ้าเกิดคุณทำได้คุณโฟกัสอยู่กับสิ่งที่แบบมีคุณค่ากับคุณจริงๆและเห็นคุณค่าคุณจริงๆอ่ะ สิ่งที่แบบเป็นเงินก็ได้อ่ะ ในเรื่องของการงานตอนนี้ที่ทำอยู่ก็ได้ คุณจะมีความสุขมาก ส่วนไพ่5ไม้เท้ามันเป็นไพ่แห่งความ แต่มันจะแต่ละอย่างอ่ะจะไปเร็วนะ โดยเฉพาะไพ่5ไม้เท้าปัญหาที่คุณเจออยู่บางทีแล้วลอง เขียนต้นเหตุสาเหตุของปัญหานั้น คุณจะเห็นวิธีแก้ปัญหา นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ ถ้าเกิดคุณจัดระบบจัดระเบียบความคิด และความรู้สึก ของตัวเองได้อะ ให้มันเป็นไปในทิศทางบวกมากยิ่งขึ้น คุณจะได้ทำตาม passion จะได้ทำตามความปรารถนา จะปลดล็อกตัวเองจาก สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยากลำบาก นะคะ บางทีแล้วคุณได้มองมุมมองใหม่ๆในชีวิตด้วยนะ หากใครทำงานประจำก็จะมีงานที่จะต้องทำเยอะขึ้น แต่ว่า ก็เป็นความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ขอให้จัด วางแผน วางแพลน วาง planner ให้ดีๆ ส่วนใครทำงานฟรีแลนซ์ คุณอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เพิ่มจากไหน บางทีแล้วว่ามันถ้าเพิ่มได้ดีที่สุดคือ เอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติก็ได้แก่แบบสวนสาธารณะสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ขอบทสรุปสัก3ใบ 3เหรียญ เอาอย่างนี้ถ้าคุณเข้าหาผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งแบบ เข้าหาผู้ใหญ่ หรือถ้าไม่มีผู้ใหญ่จริงๆ หนังสือก็ได้ คุณจะได้รับการชี้แนะแนวทางจากคนที่มีความรู้ความสามารถอะ คล้ายๆกับคำว่าเจอหมอถูกโรค แล้วก็สิ่งที่คุณคิดจะทำอ่ะ คุณค่อยๆลงมือทำได้ค่ะ พอไพ่เด็กเหรียญ เด็กถือเหรียญ คิดแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะทำดีไหม อย่างน้อยขอให้เริ่มลงมือทำนะคะ อยู่ที่การปฏิบัติด้วย เพราะเป็นจังหวะ เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่ค่อยๆเริ่มทำนะคะ เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะรอบคอบไง ด้วย มาในเรื่องของ ไพ่ทำขวัญนะคะ การงานหน่อย ยากลำบากมากเชียว เนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือหากคุณแบบ ขอให้คุณขยันทำงาน ตั้งอกตั้งใจ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นในผลงานในชิ้นงานของคุณ จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ขอเพียงคุณตั้งใจเนี่ย ถ้าเกิดคุณตั้งใจทำผลงานชิ้นงานออกมาดี สิ่งนั้นน่ะ จะส่งผลให้กับคุณนะ หรือแม้กระทั่งหากใครทำงานฟรีแลนซ์แล้วรู้สึกว่า ทำไมมัน ไม่เปรี้ยงไม่ปังไม่ mass เดี๋ยว <laughs> ไม่ mass ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจทำนะคะ คุณอาจจะมีโอเคเจอลูกค้าที่เขามีกำลัง support หรือแม้กระทั่งอ้าวไฟดับ คือเป็นลูกค้าแบบสามารถที่จะมี connection ช่วยเหลืออะไรคุณได้นะมาในเรื่องของการเงิน ต้องเลือก อย่ากลัว ซึมเศร้า ขอขยายซึมเศร้าหน่อย คือบางทีอยากตามหน้าไพ่ผู้หวังดี เอาจริงๆแล้วจากตามหน้าไพ่คล้ายๆกับคุณอยากทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่กลัวผิดพลาดกลัวล้มเหลวจนพอเราสะสม energy ความกลัวเรากลายเป็นคนซึมเศร้าทีเนี้ยจะบอกว่ามีสารจากผู้หวังดีเข้ามา หมายถึงว่า คุณ ผู้หวังดีเดี๋ยวนะ สมมุติลองศึกษาตลาด ลองศึกษาตลาดบางทีจะเป็นข้อความ หรือเป็นข้อมูลที่คุณจะรู้ ควรรู้ในตอนนั้น ลองตั้งใจฟัง นะ มาในเรื่องของ แต่เอาจริงๆแล้วว่า ในเรื่องของการเงินดูท่าทางคุณจะผ่านมันไปได้นะ แต่ ไพ่แนะนำว่าอย่ากลัวเพราะ ปันยังทำไม่เสร็จในเรื่องของกฎแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินมันมีอย่างหนึ่ง คนเรากลัวที่จะใช้จ่ายแบบบินมาแล้วเรารู้สึกแย่ทุกครั้งที่เราจะต้องจ่าย แล้วเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบถ้าเงินเป็นคน และเราอะมีความรู้สึกแย่ที่จะใช้เขา เขาคงรู้สึกไม่ดี ประมาณเนี้ย เดี๋ยวไว้ลองทำ ในเรื่องของความรักคนโสดก่อน คือคนโสดคุณไม่ค่อยเน้นในเรื่องของความรักด้วยหรือเปล่าอะ แต่จะมี เอ๊ะหรือผู้หวังดี เดี๋ยวนะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจะเป็นการเริ่มพูดคุย กันเท่านั้นนะ ในเรื่องของการศึกษาดูใจอะค่ะ ลองพูดลองคุยได้นะ เพราะจากไพ่ทำขวัญก็ รู้จักกันไว้ไม่ได้เสียหายอะไร ในเรื่องของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางอย่างมันติดอยู่ในใจคุณด้วยหรือเปล่ากับคนเนี้ย คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจหรือแบบว่าละเลยความรู้สึกของคุณมากๆอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรปกปิดคุณเอาไว้หรือเปล่า หรือมีอะไรปกปิดนะ ถ้าเกิดเขามีความลับกับคุณ คุณจะได้รู้ความลับของเขานะคะ ความรักเนี่ยไม่ได้ทำละเอียดมากในราศีนี้นะ เดี๋ยวจะไปทำในธาตุเอานะคะ มาในเรื่องของคนที่มีปัญหากันนะ ส่วนคนมีคู่ที่คู่ดีอยู่แล้ว แฮปปี้อยู่แล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันนะคะ ก็จะทำให้ความรักดีขึ้น คนที่มีปัญหากัน คนที่มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน เอาอย่างนี้ ในสิ่งที่ไม่เข้าใจกันน่ะ จากที่คุณคิดว่าเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำให้หรือพูดคุยกันไม่เข้าใจ จากตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย เขาอะจะมองตัวเขาว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณเหมือนกัน อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องที่แบบเข้าใจกันไปก่อน แต่จากตามหน้าไพ่นะ คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะ สำหรับคนที่มีปัญหากัน แต่อาจที่จะต้องพูดคุยในจังหวะเวลาโอกาสที่เหมาะสมสักหน่อยนะคะ ให้อารมณ์เย็นลงกันก่อน โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ